สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนคลิปวิดีโอของ NingSiri Crochet สามารถอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ ningsiri.com/shop ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะ หนิงจะใช้เข็มขนาด 4 มิลนะคะในการถักนะคะ แล้วก็เป็นไหมผ้ายืดขนาด 10 มิลนะคะ เส้นแบนอย่างนี้ 10 มิล แล้วก็จะมีเข็มเก็บงานนะคะ ที่คั่นลาย กรรไกรนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไข่นะคะที่เราจะนำมาเป็นแบบนั่นเองค่ะ วันนี้หนิงก็ใช้เป็นไข่เป็ดของที่บ้านนะคะ แต่ยังไม่ได้ต้มนะอันเนี้ย ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการถักเลยค่ะ เริ่มด้วยการพันไหมมาที่นิ้วแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้ปลายด้านสั้นนะคะ บิดให้อยู่ข้างบนนะ พาดเข็มพันไหมนะคะ จิ้มลงมาในห่วงเกี่ยวไหมลอดมานะคะ รวบ2หลัก แล้วก็โซ่2นะคะ คั่นลายไว้ <coughs> ต่อมานะคะเราจะถักโซ่นะถักพอ1คอนะคะ ไปอีก7หลักนะคะ รวมกับตัวนี้ก็เป็น8หลักนั่นเองนะคะ พัน <coughs> จิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมารวบทีละ2นะคะ อันนี้เรียกว่าพอ1คอนะคะ ตัวโซ่เนี่ยนับเป็น1หลัก แล้วก็ตัวพอ1คอเป็นหลักที่2 3 4 5 6 7 8นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยใช้มือขวานะคะ จับงานที่ถักไว้นะคะ แล้วก็ดึงปลายไหมเข้าหาตัวนะคะ เขาก็จะมีลักษณะเป็นวงกลมแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราห่อนะคะ บนโซ่หลักที่3ที่เราคั่นลายไว้ปึ๊บ แบบนี้นะคะ แถวที่2นะคะ เราจะเพิ่มหลักนะคะ ถัก โซ่3นะ คั่นลายไว้ ทุกครั้งที่ขึ้นแถวใหม่นะคะ หนิงก็จะคั่นลายไว้นะ ต่อมาค่ะ พันนะคะ แล้วก็ถักพอ1คอลงในหลักเดียวกันนะคะ ตัวปลายไหมเนี่ยเราถักทับไปได้เลยนะคะ หลักถัดมา ถักพอ1คอ2ครั้ง ลงในหลักเดียวกันได้เลยนะคะ อันนี้เราก็คือจะเพิ่มนะคะ จาก8หลักนะคะ ก็เป็น16หลักนั่นเองนะ ถ้าเราใช้เข็มด้ามซิลิโคนนะคะ บางทีเขาจะเลื่อนออกใช่ไหมคะ ให้กดหัวลงอย่างนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ได้ใส่กาวมาให้เรานะ ถ้าถักไหมธรรมดาเขาจะไม่ค่อยเลื่อน แต่ว่าพอเป็นไหมผ้ายืดเนี่ย แล้วหนิงถักแน่นนะคะ มันจะหนืด มันจะดึงหัวไหมออกนะ เอ้ย หัวเข็มออกมาได้นะคะ ตอนนี้นะคะได้ครบแล้วนะคะ เราก็จะรอหอ จบงานนะคะ แถวที่3นะคะ เราก็จะถักเพิ่มอีกนะคะ โซ่3คั่นลายไว้นะคะ แล้วก็หลักถัดมาค่ะ ถักพอ1คอ2ครั้งนะคะ ลงในหลักเดียวกัน จะได้24หลักนะคะนี้ แล้วก็สลับกับ พอ1คอ1หลัก แล้วก็พอ1คอ2ครั้ง ลงในหลักเดียวกันนะคะ1แล้วก็2ครั้ง1แล้วก็2ครั้งลงในหลักเดียวกัน ถักไปจนรอบตัวงานเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็รอหอลงตรงที่เราคั่นลายนะคะ แบบนี้ค่ะ ทีนี้นะคะหนิงก็จะมาลองนะคะ อย่างเงี้ยก็ได้แล้วนะคะหนิงก็ต่อไปหนิงก็จะไม่เพิ่มนะคะ ไม่เพิ่มหลักแล้ว แต่ว่าจะถักให้ได้ความยาวนะคะ ให้มาถึงตรง เขาเรียกว่า อะไรเดียสุดตัวไข่เนี่ยนะคะ ตีนไข่นะ ก็มาถึงตรงข้างล่างเลยนะคะ หุ้มมิดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะคะ เมื่อได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเมื่อถักนะคะได้ความยาวที่ต้องการแบบนี้แล้วนะคะ ลองสวมละเอาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะถักนะคะสายสำหรับเอาไว้รัดนะคะ ถักเป็นโซ่นะ หนิงถัก30 โซ่นะคะ แบบนี้ แล้วก็นำมาจิ้มลงไปใน หลักเดียวกับ ที่เรารอห่อไปแล้วนะคะ ก็คือตัวโซ่ ปึ๊บ เก็บงานนะคะ เก็บงานนะคะ ด้วยการสอดลงมาด้านล่างอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ร้อยไหม หนิงตัดสั้นไปนิดนึงนะคะ ลงมาได้เลยค่ะ เขาจะอยู่ด้านในนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะต้องถักของเพิ่มอีก2อย่างนะคะ หนิงก็จะ ถักเป็นปอมๆนะคะ เพิ่มเข้าไปนั่นเอง ตอนนี้นะคะเราจะถักของเพิ่มอีก2อย่างนะคะ ก็คือจะมีหูกับปอมๆนะคะ ตัวหูเนี่ยถักง่ายๆเลยนะคะ ใช้ไหมเดิมของเขาเลย โทษนะคะ เสียบเข้ามาอย่างนี้ค่ะ เสียบเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็ เกี่ยวไหมมา นี่นะคะ ดึงให้แน่นนะคะ แล้วก็ ถักนะคะ ถักเป็นโซ่ อันนี้หนิงจะเก็บไหมไปด้วยนะคะ 1 2นะคะ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ต้องการให้หูเขายาวๆนะคะ 13นะ13หลักพอแล้วนะคะ แล้วก็ ถักโซ่อีก2นะ จิ้มลงมาในหลักที่3นะ นับย้อนลงมา 1 2 3 จิ้มลงมา เกี่ยวไหมลอดห่วงนะคะ รอหอแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถักมาอีก13 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 จิ้มลงในหลักเดิมนะคะ ช่องเดียวกันนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ ดึงให้แน่นแล้วก็ รอหอค่ะ งานที่ได้ก็จะมีลักษณะเป็นหูกระต่ายแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ โซ่1หลักนะคะ แล้วก็ ดึงแน่นๆนะคะ พลิกมาปุ๊บ ให้มาอยู่อีกข้างหนึ่งนะคะ ให้อยู่ใกล้ๆกันนี้เลย ดึงให้แน่นก่อน แบบนี้นะคะ หนิงต้องการให้หน้างานมันอยู่หน้าเดียวกันใช่ไหมคะ หนิงก็จะต้องสลับไขว้อย่างเงี้ยนิดนึงนะคะ อันนี้คือแบบเป็นข้อเสียของคนขี้เกียจนะ ก็คือหนิงจะไขว้มาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆแบบ ไม่ไขว้นะคะ ก็สามารถถักได้เลย แต่ว่าอยากให้แบบหน้าโซ่มันเท่ากัน หรือใครจะตัดแล้วก็ต่อใหม่ก็ได้นะคะ อ่ะ ต่อไป อันนี้นะคะ โซ่หนึ่ง ดึงให้แน่น 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ตามด้วยโซ่2แล้วก็ จิ้มมาลอหอในหลักที่3แล้วก็โซ่13 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นะคะ ปึ๊บ จบงานนะคะด้วยการ จิ้มลงมาที่เดิมปึ๊บ ดึงให้แน่นนะคะ แล้วก็ รอหอดึงให้แน่นค่ะ งานที่ได้ก็ จะมีลักษณะเป็นหูกระต่ายแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำปอมๆกันนะคะ ใครที่ไม่มีเครื่องทำปอมๆนะคะ หรืออุปกรณ์ทำปอมๆก็ ทำตามตรงนี้ได้เลยนะคะ หนิงใช้ไม้โปรไม้บรรทัดนะคะ ทำนะ อันนี้คือตั้งใจจะให้เป็นลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่พอสมควร ถ้าเทียบกับขนาด ตัวงานแล้วนะคะ ประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะ แล้วก็ ตัดไหมแล้วก็เหน็บไว้ตรง นี้เลย ทีนี้นะคะ ตัวเชือกที่จะไว้มัดนะคะ <coughs> ก็ยาวประมาณหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ ค่อยๆเลื่อนนะคะ มัดให้แน่นนะคะ คือเราแบ่งครึ่งเขาอะ เราก็มัดให้แน่น เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ตัดครึ่งงาน นี่นะคะ งานจะได้มาประมาณนี้ใช่ไหมคะ เราก็เล็มนะคะ เล็มตัวงานให้มันมี ความเป็นวงกลม ค่อยๆเล็มนะคะ อย่าตัดแบบ ฉับเดียวสั้นอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวมันจะทำยากเนาะ ค่อยๆเล็ม อย่างนี้นะคะ ค่อยๆยีเขานะคะ เส้นที่แบบ เลยออกมาเราก็ตัดให้มันเสมออันอื่นๆนะคะ ยิ่งเราเล็มให้กลมมากเท่าไหร่นะคะ ก็ยิ่งแบบดีแล้วก็สวยนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวหนิงจะไปเล็มให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กลับมาพบกันนะคะ มาดูวิธีการยีให้ไหมแตก แล้วก็นำมาติดกับงานนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำงานนะคะมาติด กับตัวงานตรงนี้ก็คือแบ่งครึ่งนะคะ ให้เขาแบบ เนี่ยค่ะ ใส่ได้ใช่ไหม เกี่ยวมาข้างในหนึ่งเส้นนะคะ ให้มันค่อมตัวงานอย่างนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ข้างในเราก็มัดนะคะ ให้แน่น ปึ๊บ แล้วก็พลิกงานมานิดนึง เก็บไหม เก็บปลายไหมนะคะ ก็เหมือนกับที่เก็บด้วยการถักนะคะ สอดไปข้างในอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อไม่ให้ไหมเขาหลุดมานะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นำไข่มานะคะ แล้วก็ <coughs> ลองใส่ดู สายอันนี้นะคะ ก็มีไว้คาดอย่างนี้ นะคะ เป็นประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัวสายคาดเนี่ยมีประโยชน์ตรงที่ว่าเวลาที่เราวางไข่ใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะตั้งไข่ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นเหมือนที่วาง แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเวลาที่หิ้วอะค่ะ <coughs> เวลาหาไข่อีสเตอร์หรือว่าเราเอาไปซ่อนใช่ไหมคะ ก็จะต้องมีที่คล้อง เราก็จะใช้หูเขานะคะ หิ้วได้เลย ไข่ไม่ตกด้วยนะคะ แบบนี้ นี่นะคะก็เป็นแบบง่ายๆนะคะ เด็กๆก็จะชอบด้วยนะเวลาที่เราวิ่งหาไข่อีสเตอร์กันนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะ ลองเอาไปถักนะคะ ถ้าเราไม่ได้แบบเป็นงานอีสเตอร์เราเอาไปถักเป็นที่ใส่ของเป็นใส่ช็อกโกแลตหรือใส่อะไรอย่างเงี้ยเป็น packaging อย่างหนึ่งนะคะ ที่แบบดูแปลกตานะคะ แล้วก็ดูพิเศษด้วยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ แล้วก็ใครที่ถักแล้วนะคะ ติดขัดมีปัญหาตรงไหนนะคะ ว่าตรงนี้ถักไม่ได้ ถักไม่เหมือนทำไมถักแล้วมันไม่เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะเขียน คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะคะ หรือว่าถ่ายภาพส่งไปที่ NingSiri Facebook Fanpage ได้เลยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ซื้อได้ที่ ningsiri.com/shop ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เวลาที่หนิงลงวิดีโอใหม่ๆนะคะ จะได้เด้งไปเตือนเพื่อนๆเข้ามาดูกันก่อนใครเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ดูวิดีโอถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็เราพบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ สวัสดีค่ะ